สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
กลับมาแล้วจะ
วันนี้เราจะไปหาเห็ดอีกนะคะ โอ้วันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ มีใครบ้างแนะนำตัวค่ะ
มีหมี
ดิฉันชื่อ
ดิฉันชื่อรัศมีจ้า
เด็กหญิง เด็กหญิงหมี
เด็กหญิงหมี เด็กหญิงมอน
เด็กหญิงมอนเด็กหญิงแหล่นะคะ วันนี้ก
เด็กหญิงเล
วนสี่สาวแซบนะคะ จะมาหาเห็ดละโงกอีกค่ะ อันนี้ทางไปหาเห็ดเหรอคะ วันนี้นำทีมโดยใครนะ เด็กหญิงแล่เหรอ เด็กหญิงแล่เป็นหมอนวดนะจ๊ะ <laughs> หาเห็ดเสร็จอย่าลืมนวดให้ยายตุ้มเด้อยายแล่เด้อแยกย้ายแยกย้ายค่ะ สัญญานะคะ ใครเห็นเห็ดก่อนวันนี้เลี้ยงน้ำใครเห็นเห็ดก่อนวันนี้เลี้ยงน้ำเด้อเห็นเห็ดแล้วอย่าพึ่งเอานะ พี่น้องคะเพิ่นว่าป่านี่นะเมื่อคืนนี่เพิ่นก้านได้3คุ
มันไม่มีเห็ดที่กินได้ มันมีแต่เห็ดเบื่อ
มันสิเหลือให้เฮาจักดอกเพิ่นเอาไปแล้ว3คุยาย มันหักเหลือดอกเนาะเทวดาหักจงไว้ให้เนาะจ้ะเพิ่นกะก้านเอาตะไคร่ดอกเนาะดอกมันเพิ่นก็สิเหลือให้เฮาอยู่ดอกนำทีมโดยเจ้าของพื้นที่คุณยายแหล่แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลกุสุมานนะคะ วันนี้ ใครเห็นดอกแรกเลี้ยงน้ำเพื่อนเด้อ <laughs> พี่น้องเห็นร่องรอยแล้ว <laughs> ดอกบานๆ เอ้าทำไมไม่เอากันมันนี่ เอาไปนึ่ง พี่น้องจ๋าเจอแล้วฮันเดเหลือตาข้าเจ้าฮันเด
ก้าน
เขาก้านเขาก็เอาแต่ไข่ยาย นี่โชคดีและดอกแรก ได้เลี้ยงน้ำแล้วสนะเด็กหญิงรัศมีเจอ2 ดอกอ้าวอ้าวคุณยาย
นี่ สองดอกนะคะ ปึ๊บ
ปาดตีนมันเลยให้มันเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้
ปาตีน ค่ะ
โอ้โหคือโชคดีแต่เห็นบอกร้องเพลงคุณหมอคะ
นี่นะคะ นี
หนูนอน่ไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระซับเพราะหนูอยากได้เห็ดระโงก ไปแล้วเห็ดปวกไก่น้อย1ฝูงเห็ดป่าสวยๆน้อยพี่น้องเอ้ยน้อยได้น้อยดี
ไป
น้อยน่ารัก <laughs> โอ้ยนึกว่าเห็ดปวก เห็ดพี่เบื่อเห็ดพี่เบื่อ ดีใจเบิด นึกว่าเห็ดระโงกเป็นเห็ดห้ำฟานโอ้ยเฒ่าแล้ว นิสัยคนไทยแท้เด้อนี่พี่น้อง กินมองได้ทิมมองนั่น มาจากโคกแล้ว ได้จักดอก เอามาเบิ่งนี่ ได้อ้อน้อย
คุณหมอ
คุณหมอสิจ๊ะ คุณหมอ
กลัวดำไม่กลัวแร่เลยนะคะ
โอ้ยกลัวทำไมดำลูกชาวนา ปา ไปโคกใดแน่นี้
ไปโคกจิกว่าอันนี้อันโคกอันโคกอันลุงดาบ
เออ
ค่ะ
มันบ่มีเฮ็ดแล้วมันอยากวายๆแล้วเอาพอได้แกงเนาะ
ค่ะคุณหมอมาครับผู้ใดคะ
มากับยายแหล่กับอสมร <laughs> กับยายอมร เอา ตาเพื่อนตาโตเทวดาจงไว้ให้อย่าดอก เทวดาเหลือให้ค่ะพี่น้อง หนึ่งไข่ค่ะ เทวดาเพื่อนเหลือให้ไข่หนึ่ง เห็ดขอนจ้า เห็ดหำฟ้าน้อย ได้ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่หิมทาง อยู่หิมทางย่างจ้ะ เห็นหนึ่งดอกค่ะ หนึ่งไข่จ้า เทวดาเหลือให้อยู่พี่น้อง เจอตลอดคือขยะ โอ้ย พี่น้องไทยแลนด์แดนอิสมาเอ้ย ละโงกบ่มีก็เอาเฮ็ดหำฟาน มื้อนี้
นี่เป็นเจ้าห้อยเขาเจ้าปาดขา
น้ำหมาก เออ มีแต่ห้อยเขาเจ้าเอาแล้ว เนาะ เขาเจ้ามาก้านได้สามคู่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่ มันสิเหลือพี่สางสันเนาะ
มาเด้อคนเอ้ย
ใส ฮันเด ขอถ่ายแน่ โอ้ ฮันเดหันนอน
เอา นั่น คุณหมอเอาเลยค่ะ
เอาบ่แล้ว เอาโลด เอา
เลยค่ะ เอาเลย เอาเลยค่ะ
เอาให้หมอติ
ค่ะ
ขอบคุณมาก เอาจ้ะ ขอเบิ่งหน้าตาเนี่ย ผู้เอาเฮ็ดให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฮันเดสิเต็มคุละ อ่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นให้คุณหมอ เออ เอามีดเฮาปะไว้ใส่บาดนี่ มีดกะเหี่ยบาดนี้ เออ เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นกะก้านเอาตี 4 ตี 5 เนาะ ขอบคุณนะคะ ยายพรศิลป์เอาให้ เห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งเขา เห็ดอะไร เห็ดดิน ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งดอก มีดก็หายแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมีดเหี่ยแล้วมื้อนี้ หลงป่าอีก จักหมู่ไปทางใดแล้ว ถ่ายดอกไม้ป่าดีกว่า หลงหมู่แล้วพี่น้อง จักหมู่ไปทางใด ถ่ายดอกไม้ป่าสวยๆ เห็ดหำฟาน เจอแล้วพี่น้อง <laughs> เจอหมู่แล้ว โอ้ย เกือบได้อันย่างออกป่าผู้เดียว เฮ้ย เห็ดขอนนี่เอาไหม เห็ดขอนแบบนี้เอานะนี่
เห็ดขอนมัน
ใช่เห็ดขอนไหม
กินได้ด้วยใช่ไหม
กินได้ เอาแม่ยายเก็บเอาเลยปาดเอาเลย
โอ้เห็ดแบบนี้กินได้เหรอ
กินได้
โอ้มอนไม่เห็นก็นึกว่ากินไม่ได้นี่ไง
มีดก็หายไหนได้กี่ดอก
ฮะ
<laughs> สองดอกนี่ใช่ไหม
ได้
เอานี่
ได้ตอนแรกเลยได้สองดอกเล็ก
เราหมานอยู่นะนี่
เนี่ย
นี่
โอ้คุณหมอได้เยอะมอนนี่เพิ่งจะมาเห็นเจอเห็ดสีนี่ก็ตรง้นี้นะ
โอ เดินหลงหมู่แม่
อ๋อ
หมู่หายเหยหนอ
กินไม่เป็นเนี่ยยายคุณหมอ
ใครหรือยังท้องอืดนะทิ้งกินไม่รู้ก็
ก็ดีขึ้นแล้วเออ
ย่ำอีกอะนะแอเอ็กนะ
จ้ะกินไป4 เม็ดแล้ว
ป้าไปต่ออย่าไปไกลกันเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อนอีดูคนหลงป่าเด้อพี่น้องเด้อ เกือบหาเพื่อนไม่เจอ เอิ้นขับป่า <laughs> งามๆเลย ขอถ่ายงามๆดูมือนี่ เพิ่นหูจักทางเนาะเพิ่นจะเป็นของที่เนาะเพิ่นก็ไปเต็กเนาะ ปล่อยให้คุณหมอดวดเดี่ยวเดียวดายเลย เฮ็ดผึ่ง ร้องเพลงคุณหมอค่าคุณหมอค่ารถ หายไปหายไปหลุดเอาเงียบไปเลย เฮ้อว่ะ หลงหมู่แล้วเอิ้นขับป่ากับบ่มีไผขานรับ หลงหมู่แล้วเขาก็ย่างตามทาง ว่าประสบการณ์หลงป่า แต่มันก็ไม่น่านั่นหรอกมันมีถนนมันมีเสียงรถไปมาตลอด ได้อยู่บ่ยาย ได้จักดอก คุณยายโอ้คุณยายได้กี่ดอก1 2 3 4 5คุณยายได้5 ดอกเด้ค่ะของเฮาก็ได้อยู่นะ แต่ยายรัดเจ้า โอ้ยมีแต่ดอกหน่อยน่ารัก ได้ใช้5 อันต้นอันนี้ต้นนี้บ่
คะ
ที่ว่าต้นอะไรนะ
เก็บเอาเฉยๆเอาไปปลูก
นั่นแหละเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเห็นมันสวยดีก็จะเอาไปปลูก
ไม่ต้นที่ยายรัดว่านะ
อ๋อกระทือป่า
กระทือป่า
มันหาไม่เจอไม่เห็น
อันแล้วมัน เขาขายต้นเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาออกไอ้นั่นได้
มันแพงเหรอ
ค่ะเห็นเขาออกไอ้
เอาอะไรยายจะเอาให้เหรอ
จ้า
เอาของไปนำกันเด้อบัดนี้ เหลือป่าไหนยาย
อยากไปไหม
อยากไป
ไปจะพาไป
ไป
นี่ไงทางนี่นี่ป่าหน่อยๆป่าเห็ดละโงก
เมื่อกี้ก็เจอ2-3 คนเขาก็ได้ประมาณครึ่งคุ
บอก
มา3ป่าแล้วเขาว่า ไปทะลุบ้านไผ่นอบ้านใครอ่ะ
ได้เยอะอยู่ด้วยนี่
เปิดเพลงอยู่เอ้าอ่ะสิเข้าไปถามเขาเจ้า เห็นเขายายเหล่ยายรัดบ่ เอิ้นจนขับป่าเงียบ
ป้าเอิญเป็นกับป้าทั้งนี้ก็บ่เป็นอันหาเห็ด
เงียบ <laughs> บ่เป็นอันหาเห็ดหาหมอที่หมอหาย
ประกาศด่วนหมอหาย
ไอ้หมอนก็ว่า แก
เอาคุณยายเอาคุณยายเหล่เอาให้หมอตุ้มหมดเลย
โทรไปก็ไม่ได้หรอกคุณหมอแกไลฟ์สดโอเคอันนั้นอยู่ทำอยู่
ไม่ได้รับไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ เอิ้นขับป่าแล้วฮะกระโบเห็นเขาก็ย่างไปเรื่อยๆเอาเห็ดหำฟานเอาไปสับไปต่อ
บ่นั่นดอก
โอ้ยคันบ่เห็นไปเฮาก็สิย่างไปเฮือนนั่นล่ะ แล้วเฮาก็สิเศร้าอันปิดคลิปแล้วเฮาก็สิโทรหายายอมรยายรัด <laughs> พอดีเดินมาเอิ้นเหรอได้ยินเสียงแล้วอะ
มอน
ไป
ได้บ่เฮ็ดน่ะนะไม่คุณหมอหั่น
ไม่ต้องให้โลกเห็ดเราได้เยอะอยู่ จะให้ยายอมรไปนึ่งกินท้องอืด <laughs> มาอีกป่าหนึ่งท่านผู้ชม มาฝากรถไว้ แล้วก็ <laughs> เจ้าของบ้านให้ยืมมีด อันนี้ป่าแรก คุณยายแหล่แบ่งให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกหนึ่งป่านะคะ เขาบอกว่าเมื่อเช้าได้มีคนได้2กระตา แต่ป่าเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าเขาไปก้านได้3คุถังสั่นโอ้ เฮากับไปน้ำก้นเขาพ่อเมื่อวันนี้แหละค่ะพี่น้อง เอ้าดอกหลุด ดอกหลุดดอกหลุด อันนี้ไข่เพื่อนโอเคก็จะประมาณนี้เนาะป่าแรกเด้อนี่เด้อจ้ามาป่าต่อป่าที่สอง เอามาอีกฟังอีกหนึ่งป่าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งไผสิมานก้อนกัน บัดนี้ส่งเสียงเด้อคุณหมอคะไปตลอดทางเด้อยายรัต จะร้องเพลงเป็นระยะระยะเด้อ ยายอมรได้แล้ว1ดอกบานนะคะ ถ้ามีดอกบานแสดงว่าต้องมีดอกตูมอ่ะมา ไผสิได้พี่น้องมาเบิงมาเบิง อ้าวโอ้โห1ดอก 2 ดอก 3ดอกเอาเก็บเลย
อืมเห็นดอกเห็นอ่ะอืม
เก็บเลยยายรัดควัดควัดดูซิมีไข่มันไหม อ้าวโอ้ยยายอมร มานมานมาน
หมานหมาน
อ้าวดอกนี้ปลาตีน เอามานมานมานแน่ ยายอมรมานแล้ว
เนี่ยหมอนเจอ
เราไม่ได้เหรอ
มาตรงนี้ได้4 ดอกเลยแป๊บเดียว
แสดงว่า
อ้าวเว้ยยายรัดจ้ายายตุ้มมาน
อุ้ยคุณหมอก็เจอ
ยายตุ้มมาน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 
คุณหมอก็เจอแล้ว
คุณหมอก็เจอแล้วได้มีดนำได้เพื่อนให้ยืมมีดนำได้ ให้จอดรถแล้วก็ได้ยืมมีดด้วยนั่น ยายตุ้มก็มาแล้ว น่าจะเห็ดนะอันนี้น่าจะเห็ดนะน่าจะเห็ดนะนี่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 
มันมีอยู่ด้วยเนาะ อุ้ยอุ้ยคุณหมอนั่นนั่นนั่น
นี่ไงนี่สองดอก
อุ้ยน่ารัก่
นั นน่ารักน่ารัก
ยื่นมือกำลัง
มันกำลังน่ารักใช่ไหม
ขอนะขอนะ
มันกำลังน่ารักใช่ไหม
ขอนะ
เอาเลย
มันน้อยน่ารักมันน้อยน่ารัก
ว่ามันบ่มีมันก็มีด้วยกัน
มีอ๋องัวงามคู่ แน่หาอีกหาอีก พี่น้อง สามพี่น้องงามๆเลย มาป่าที่3 บาทเนี่ย ไผ่สีหมานเอาไป เอาไป ไผ่สีหมาน ไผ่หมานผู้นั้นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไผ่หมานได้หรอกแล้วเมื่อกี้นี่ยายอมรเลี้ยง
ไปลิ้นบ้านอาเจนนี่เดี๋ยวเลี้ยงเอง
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ไปกินร้านเจ๊เพลงเนี่ยเลี้ยงได้อยู่เด้อ
เลี้ยงกระดานก็แล้ว
ตาดีได้ตาร้ายเสียมีแต่ขยะโว้ขยะเยอะมากเลยป่านี้ เห็ดปวกไก่น้อย ยายเอาบ่เห็ดปวกไก่น้อยนี่
บ่เห็นบ่เห็นเฮ็ดหยังบ่เห็น
เห็ดปวกไก่น้อยนี่เอาบ่ ไม่เอานะ ป่านี้บ่ได้จักดอกพี่น้อง ไม่มีเห็ดเลย ไปไปไป ไม่มีเห็ดก็ไปต่อ
ด้ามยังอยู่
ยายอมรหมาน
ของลูกยังใหญ่กว่า
ขอดูชัดๆสิ ยายอมรหมานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด้อ หยกใหญ่มอก
คนก็คือจัง
มือใหม่ไปนำกันใหม่เด้อเดี๋ยวจะส่งข่าว โชคดีโชคดี
ไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยสนใจดอกไม้
เออ ค่ะเห็ดวันนี้ก็จะประมาณนี้กันนะคะพี่น้องพอได้แกงจ้ะ คุณยายแหล่แบ่งให้ด้วยก็ได้หนึ่งหม้อนะคะพี่น้องวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ24 ตุลา 2564ค่ะพี่น้องเห็ดละโงกค่ะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ